ฝนที่ตกหนักทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาไหลมาตามลำห้วยเข้าไปท่วมพื้นที่ตำบลเวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่สร้างความเสียหายแก่พื้นที่การเกษตรและก็บ้านเรือนของประชาชนบางส่วน
ก่อโซ่ไว้วันแหละ เออตอนนี้สัญจรบ่ได้เนาะ
ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ออกมาเตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่อำเภอสองเด่นชัยอำเภอลองและอำเภอวังชิ้นให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้หากมีน้ำไหลเชี่ยวไม่ควรออกหาปลาหรือว่าข้ามลำน้ำเด็ดขาดนะครับ ส่วนในพื้นที่จังหวัดพะเยาประชาชนจิตอาสานิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาพร้อมด้วยผู้ประกอบการหอพักก็ไปร่วมกันทำความสะอาดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลเข้าท่วมชุมชนในตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาเมื่อวานนี้ผู้ประกอบการระบุบอกว่าการฟื้นฟูครั้งนี้คาดว่าจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนกว่าจะกลับมาสู่สภาวะปกติ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนยังมีความกังวลว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มเติมจะเป็นการซ้ำเติมความเสียหายในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ